ข้อ 18 นะคะ ข้อ 18 ให้สี่เหลี่ยมผืนผ้ามาความยาวเส้นรอบรูป200ความยาวและความกว้าง x กับ x บวก4นะคะ เส้นรอบรูปก็คือ เท่าไหร่ มียาว2ด้านมีกว้าง2ด้านถูกไหมก็เป็น2ของ x กับ x บวก4นะได้ความยาวเส้นรอบรูปเป็น200นะคะ ถ้าต้องการปูหญ้าทั้งหมดเราไปคิดตารางวาละ14 บาทเนาะ ก็ใช้เงินกี่บาท เป็นเราก็หา x ได้ใช่ป่ะอันนี้ก็เป็น2เอา2ไปหาร นี่เป็น100ในวงเล็บจะกลายเป็น 2x บวก4ใช่ไหม แสดงว่า x ก็คือเอา4ไปลบเป็น96เอา2ไปหารเป็น48ก็ได้แล้วอันนี้คือว่ายาว48กว้าง52แสดงว่าพื้นที่ ผืนผ้าก็จะกลายเป็น48คูณ52อันนี้ตารางเมตรเนาะ รวมหน่วยตารางเมตร ก็ ใช้ตารางวาละ14 บาทใช่ปะ ตัวนี้คำนวณออกมา แล้วเราก็ต้องไปหาคิดตารางวาละเราต้องคิดจากแปลงจากตารางเมตรให้เป็นตารางวานะคะ1ตารางวามัน4ตารางเมตร นะคะเพราะฉะนั้นก็เอา48หารคูณ52แล้วก็หาร4นะก็จะเป็นตารางวา นี้คำนวณออกมาก็จะได้624คิดเป็นเงินคอสนะคะ ก็จะเป็น624นะ ตารางวาคูณกับตารางวาละ14 บาท ตัวนี้เอาคูณออกมาก็จะเป็น8736 บาทนะคะข้อนี้ก็ตอบข้อ 1